สวัสดีค่ะพบกันใน Asia Bookie Live Thailand ค่ะ ช่องข่าวสารที่จะพาทุกคนไปขมวดเกี่ยวกับกระแสในวงการฟุตบอลนะคะ ข่าวแรกของนี้ค่ะ หลังจากเกิดศึกฟุตบอลเอลกลาซิโก้นะคะเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ โจลาปอตานะคะเขาก็ได้ออกมาเรียกร้องสมาพันธ์ฟุตบอลที่ได้มีการเผยแพร่เบื้องหลังคำตัดสินในเกมที่เขาไปบุกพ่ายเรอัลมาดริดสามประตูต่อสองนะคะ และเขาเนี่ยพร้อมที่จะยืนยันเตรียมยื่นข้อเสนอแข่งใหม่ค่ะ ถ้าหากว่าตรวจสอบแล้วนะคะ ลูกยิงของลามินยามานควรที่จะได้ประตูนั่นเองค่ะ ซึ่งลาลิก้านะคะเขาก็ไม่มีเทคโนโลยี goal line นะคะ และการตัดสินโดยใช้เทคโนโลยีกล้อง วี เอ อาร์ ให้บาร์เซโลนาได้เพียงลูกเตะมุมเท่านั้นค่ะทำให้ยักษ์ใหญ่แห่งคาตาลันนะคะเขาก็เลยเกิดความไม่พอใจอย่างแรงนั่นเองค่ะ ล่าสุดค่ะมีประเด็นอีกแล้วนะคะที่พรีเมียร์ลีกรวมถึง เอฟ เอ ค่ะ สั่งสอบสวนกรณีที่นอตติงแฮมฟอเรสต์เขาได้ไปก่อพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมแถลงผ่านโซเชียลนะคะ แล้วก็ได้ตั้งคำถามค่ะถึงความเป็นกลางของผู้ตัดสินนะคะ ในเกมวันอาทิตย์ที่ผ่านมานั่นเองนะคะ ที่เขาบุกไปแพ้เอเวอร์ตันสองประตูต่อศูนย์ค่ะ และนอกจากเรียกร้องนะคะ ว่าควรที่จะได้สามจุดโทษแล้วเนี่ย ทางเจ้าป่านะคะก็ยังไปกล่าวหาเขาอีกด้วยนะคะ ว่าสจวตแอดเวลเนี่ยกรรมการ วี เอ อาร์ เป็นแฟนบอลของลูตันทาวน์คู่แข่งค่ะ แต่ว่าองค์กรผู้ตัดสินนะคะกลับยังให้เขาทำหน้าที่ในเกมนี้อีกด้วยค่ะ เซอร์จิม แรดคลิฟค่ะเจ้าของร่วมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะเขาได้ให้สัมภาษณ์กับ บี บี ซี นะคะบอกว่าแฟนบอลของพวกเขาเนี่ยจะต้องอดทนนะคะ เพราะว่ายังที่จะต้องเจอเส้นทางอีกยาวไกลเลยค่ะ หลังจากที่เจ้าตัวเขาได้เข้าชมเกม เอฟ เอ คัพที่เสมอโคเวนทรีซิตี้ไปทั้งหมด สาม ประตูต่อ สาม ก่อนที่จะมาชนะจุดโทษเข้ารอบชิงนั่นเองนะคะ แล้วก็ยังมีลุ้นกันอีกค่ะ เมื่อรอบชิง เอฟ เอ คัพในเดือนหน้านี้นะคะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขาจะได้ไปล้างตากับแมนเชสเตอร์ซิตี้คู่อริร่วมเมืองนะคะ แล้วก็คู่ชิงของเมื่อปีก่อนนั่นเองค่ะ
บอลก็มีเกมก็มา เอ็ม แปด Thailand ที่หนึ่งของเอเชีย ความบันเทิงครบจบในเว็บเดียว
มีรายงานข่าวนะคะจากเดวิดออนสตีนค่ะ ผู้สื่อข่าวคนดังนะคะ ได้ออกมาบอกว่าหงแดงลิเวอร์พูลเนี่ยไม่น่าที่จะติดต่อกับรูเบนอโมริมเข้ามาเป็นกุนซือคนใหม่นะคะ เพราะว่าเห็นว่าอโมริมนะคะ มีแนวโน้มค่ะที่จะย้ายไปทำทีมกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดมากกว่านะคะ แต่ว่าเจ้าตัวอโมริมนะคะก็ได้ออกมาปฏิเสธนะว่าไม่ได้ทำข้อตกลงดังกล่าว แล้วก็ยืนยันว่ายังไม่เคยคุยกับลิเวอร์พูลหรือสโมสรอะไรเลยนะคะ เรื่องที่จะเข้ามาเป็นกุนซือค่ะแต่ว่าล่าสุดนะคะเดวิดออสตินค่ะก็ได้ออกมายืนยันอีกแล้วนะคะ ว่าทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดเนี่ยเขาได้เริ่มมีการพูดคุยกับอโมริมแล้วค่ะ หลังจากที่มีความเป็นไปได้มากกว่านะคะ ที่ เดวิดมอยส์เนี่ยจะย้ายทีมหลังจากจบซีซั่นนี้นั่นเองค่ะ มาเซเลีย ปอเชติโน่นะคะได้ออกมายอมรับว่าโคพาเมอร์เนี่ยเขาอาจนะคะจะไม่มีชื่อลงปะทะอาร์เซนอลในวันอังคารนี้ค่ะ เนื่องจากว่ามีอาการป่วยนั่นเองนะคะ ซึ่งโคพาเมอร์ช่วงนี้นะคะก็ถือว่าเป็นกำลังสำคัญของเชลซีในซีซั่นนี้เลยนะ เพราะว่าเขายิงประตูในพรีเมียร์ลีกไปแล้วถึง ยี่สิบ ประตูด้วยกันนะคะ แล้วก็ถ้าเขาไม่ได้ลงในเกมที่เจออาร์เซนอลก็ถือว่าเป็นข่าวร้ายมากๆเลยนะคะสำหรับทีมเชลซีค่ะ ในการที่จะไต่อันดับลุ้นขึ้นไปคว้าโควต้าเล่นบอลยุโรปนั่นเองนะคะและนอกจากนี้นะคะมาโลกุสเซอร์กับ เบนซินเวลนะคะก็เป็นอีกสองแข้งค่ะของสิงห์บลูนะคะที่มีแนวโน้มค่ะว่าจะพลาดในเกมในวันพรุ่งนี้เช่นกัน ก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข่าวที่แนะนำมาเสนอในวันนี้หวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็ถูกใจกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ Asia Bookie Live Thailand ด้วยค่ะวันนี้นะต้องไปก่อนนะคะ